นี่ครับ มาให้ดูตัวนี้เป็นตัว กำคอยกยิงครับตัวแรกของ ช่างแดงนะครับนี่จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ กำคอยกยิงครับ นี่ครับจับเหลือๆครับท้ายจับเหลือๆนะครับนี่ ท้ายจับเหลือๆแบบนี้นะครับ นี่ แค่แต่งเฉยๆนะครับยังไม่ได้ขัดนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะทำสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นกำคอยกยิงนะครับ ตัวแรกของช่างแดงนะครับเนื่องจากลูกค้าปกติผมไม่ได้ทำนะครับตัวนี้ เนื่องจากลูกค้าสั่งให้ทำนะครับ ลูกค้าบอก ออกแบบ ตัว กำคอยกยิงให้หน่อย ก็ผมก็เลย นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับตัวนี้เป็น80ชัก70นะครับ นี่ ครับ นี่ครับ ว่าจะยิงให้ดูสักหน่อยนะครับแต่ลูกค้า <laughs> บอกว่าไม่ให้เจาะนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปเจาะระยะเอาเองนะครับก็เลย ตัวนี้ <laughs> ก็เลยได้แต่โชว์เฉยๆนะครับ นี่ท้าย จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวทำสีดำนะครับ นี่ครับ นี่กำพอดีเป๊ะเลยนะ กำพอดีเป๊ะเลยลูกค้าจะจับตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นเขาจับกันเขาก็จับตรงนี้นะครับแต่ผมทำตรงนี้ไม่ให้จับนะครับนี่ จับก็จะ นี่นะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ของลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะครับ ตัวนี้ นะครับ สวยนะครับ แต่เดี๋ยวทำสีดำนะครับตัวนี้เดี๋ยวทำสีดำนะครับก็ ฝากลูกค้าไปด้วยครับขอบคุณมากครับ